เราทนทุกข์ทรมานรอบด้านแต่ไม่อับจนเราจนปัญญาแต่ก็ไม่หมดหวังเราถูกเบียดเบียนแต่ก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้งเราถูกตีล้มลงแต่ก็ไม่ถึงตาย พี่น้องพระวจนะของพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรานะคะ พระวจนะของพระเจ้ากำลังสื่อความหมายว่าเราอาจจะเผชิญความทุกข์มากมายแต่เราก็จะไม่อับจนนะเพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าในทุกการทดสอบนั้นจะไม่เกินกำลังที่เราจะทนได้นะแล้วการทดสอบนั้นจะส่งผลดีสำหรับเราชีวิตของเราพี่น้อง ข้าพเจ้าเสียใจนะคะที่จะต้องบอกว่าเราทุกคนจะต้องเจอการทดสอบทดลองนะเพราะว่าการทดสอบการทดลองนั้นช่วยทำให้เรานั้นได้ขัดเกลานิสัยเก่าๆของเราได้ขัดเกลาชีวิตได้เสริมสร้างลักษณะนิสัยใหม่นะคะเพราะว่าพระเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงเรานะคะพระเจ้าต้องการชำระล้างชีวิตเก่าๆของเราออกไปแต่ให้เรารับพระลักษณะใหม่ของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรานะคะพระเจ้าต้องการให้เรามีพระสิริของพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์ที่มีชีวิตแสดงออกถึงความรักความอดทนนะคะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องจะเจอปัญหาใดสิ่งใดที่เรารู้สึกว่ามันหนักมันแทบจะไม่ไหวแล้วแต่พี่น้องจะทนไหวนะเพราะว่าถ้าพี่น้องทนไม่ไหวพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นนะคะพี่น้องอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงมีพระคุณสำหรับเราในทุกๆสิ่งแล้วทุกสิ่งพระเจ้าทรงครอบครองนะคะอยู่เหนือทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราพระองค์รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องพระองค์รู้ว่าพี่น้องรู้สึกยังไง พระองค์รู้ว่าพี่น้องกำลังเผชิญความทุกข์ใจหรือปัญหาอะไรพระเจ้าทรงรอบรู้ทุกสิ่งนะคะแล้วอะไรที่หนักเกินไปสำหรับเราพระเจ้าจะยื่นมือเข้ามาช่วยเราในจุดนั้นนะเหมือนที่อาจารย์เปาโลโดนแล้วก็อาจารย์เปาโลบอกว่า ถึงท่านจะถูกทรมานรอบด้านแต่ท่านก็ไม่อับจนนะคะถึงท่านจะจนปัญญาแต่ก็ไม่ได้หมดหวังนะคะมันมีสิ่งดีเสมอในสถานการณ์ชีวิตของเรานะคะมันมีพระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอที่จะช่วยเรานะคะมีสิ่งดีให้เรามองเห็นแล้วก็ในสิ่งร้ายมักจะมีสิ่งดีที่แฝงอยู่นะคะแต่ ถ้าเราจดจ่อแต่สิ่งที่ร้ายพี่น้องจะไม่เห็นพระคุณจะไม่เห็นสิ่งดีที่พระองค์ทรงวางไว้ให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้เรามองนะคะถึงความรักของพระเจ้าไม่ว่าพี่น้องจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดมันมีเหตุการณ์ที่วุ่นวายในบ้านมันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะคะให้พี่น้องจดจ่ออยู่ที่พระลักษณะของพระเจ้านะคะแล้วพี่น้องจะเห็นสิ่งดีที่มันแทรกขึ้นมาในสถานการณ์นั้นนะแล้วท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งที่พี่น้องเจอนะคะทุกสิ่งจะร่วมกัน ก่อเกิดเป็นผลดีสำหรับคนที่วางใจในพระเจ้าจะไม่มีสักเวลาหนึ่งที่มันสูญเปล่าไปจะไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นอย่างที่มันไม่ควรเกิดนะคะอย่างที่บอกว่าพระเจ้าจะใช้ทุกสิ่งเหล่านี้หล่อหลอมพี่น้องให้เราเป็นคนที่ใช้การได้นะคะให้เรามีทัศนคติที่ถูกต้องให้เรา มีลักษณะ อุปนิสัยที่เปลี่ยนใหม่นะเป็นคนที่ใช้การได้ในทุกๆสิ่ง ตอนนี้พี่น้องอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่พี่น้องรอดูนะคะเวลาต่อไปเมื่อพี่น้องนึกย้อนมา พี่น้องจะเห็นเราคิดว่า จริงแล้วสมควรแล้วที่เราจะต้องถูกฝึกในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เราเป็นคนใหม่ เราไม่ได้มีจุดอ่อนที่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เราเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้น เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากขึ้น เป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ